ฝนตกเปียกอันนี้ลงไปไหนล่ะ
ฮะ
อีลงไปไหน
อืม
ฝนตกขึ้นบ้านถ้าไม่ขึ้นบ้านก็อย่าลงไปเดินตากฝน
อันนี้ข้าวผัด
ห้าแต่คนตายสาวพัดก็ตายแล้ว
อ้าว ตายแล้วเราไว้หลัง
ไม่มีใคร
เนาะ
สาวพัดตายแล้ว
เดี๋ยวเอาปากลงตรงนี้นะลงตรงปาก
คือเพียงสองรัก
ป่านี้ทำงานอย่าง
ที่จะ แส นา
โอ้โหของเรา ไม่มี
เน่นข้าเจ็บหมดเลยถึงหนังอยู่ปะนั้นเนาะนู่คนบนน้นเน้นเน้นเน้นโปปอน คนบนน้นเน้นนั้น บ้านอยู่ไหนอ่ะแล้วนี่ไม่อยู่บ้านเนอะ
กินข้าว
นี่อยู่ใต้ทุนนี่ใต้ทุนบ้านนี่
กินข้าวแล้วนอน
แล้วนี่เลยบ้าน
เออ
อาบน้ำกินข้าวแล้วก็นอนไม่ใช่เดินตากฝนแล้วก็เที่ยว
เอา
นั่นตู้ห้องที่เก็บของไม่ต้องปิด
ต้องคือ ลกแก้ โลก โอ้ลกแรงเป็นนักถือลกระบังมือ ลกแรงเอาไว้ ไว้ ลงไปได้ลงเย็น ไม่ความความ ว่ากูไม่แก้คนนี้
แล้วมือซนไม่ได้ยุดมั้ง
เนี่ยพึ่งเจ้า เดี๋ยวก่อนนะ
แล้วเดินไม่ได้ยุดล้มไม่ได้ยุดนี่ไม่รู้ทำปลื้อแล้วนอกจากข้าง เลยเหนื่อยอ้อเบกเค้กเร็ว
กูก็กูได้หลายวันบอกว่ากูให้แต่ว่า คนชายกูของชายกู เอาก็ เอาเขาก็ เลยเอาใส่
นั่นเหรอทื่ออยู่อันสายเอวนั่นเหรอ
ลุกไป
นั่นหนังเปลือนแล้วเหรอ
อันนี้ อันนี้
น้องม่อนก็มีเนาะ ชาติก็เก็บมาแล้ว นู่นเถียเดินบนน้นรถ
ข้าวผัดหนูลูกเลย
เจ้าปะตายแล้ว
ไม่ข้าวผัดลูกเลย
ตายแล้วตายนานแล้ว
ไม่ว่าลูกเลย กูนี่คือการ นั่นซึ่งวัน เต่าซึ่ง ที่ไหน หมดเรื่องไป หนึ่งนู่น ไปก็แล้ว เพื่อน เดี๋ยวก็ตามบอก แต่เราก็แล้ว ทำนะ ลูก ที่ผมเลย แต่หมอ แต่เรากินข้าวโอ้ตรงใต้หูคำ
ฝนตกหนูฝนตก
บอกไปเลย
ฝนตก
บอกไปแล้ว ไม่กูเพิ่งเริ่มกินข้าวกับผม
แล้วข้าวเพิ่งกินเหล็กเดียวเดียวกลางเดียวรักออกเดียวสักแป๊บก็กินไม่แล้ว เพิ่งกินไม่ถึงชั่วโมงที่ เลยทำหน้าเจ๊ไม่ทันแนวมัน ชนไม่ได้ยุด ต้องอาไปหายใจทางปากแล้ว
เอาลองฟังฟังแล้ว เอาตัวโค เอา ตัวโค ไปโตไปตาย เอาของกู และความ
ทำไม่ได้ เป็นไรไรเป็นไรไร เหนื่อยเด็ไม่ยอมยึดเลยนี่คนกระตอกหนูเห็นมาหนูฝนตอกเนาะ ฝนตอกอยู่เนาะ
โอ้ยไอ้ของเราความปกติ โอ้ยทางอื่น อะไรก็เชื่อ ไอ้ ก็ไป ไอ้ไปก็ไปก็ไปไอ้ก็ไปก็
เอ้รถขับขันเดินข้ามน้นไม่ทันก็รถเหยียบเลยแหละ
ไปนะ
รถมาข้ามน้นไม่เล่นรถเหยียบ
มาก่อน
อยู่บ้านเดินหน้าบ้านนูทีต้องไล่หลาย เดินบนน้นรถวิ่งชนทีเดียวบับเลยนะ
ก่อน
นู่เล่นู่เล่ขันเนาะ แม่นเน้นมาแซงไปเลยยันธรรมาต้นคำนั่นพอดีเหยียบตายเลย
ก็แล้ว ก็ขาหมู แต่ว่า เดี๋ยวว่า ของที่สามที่จะพูดว่าพ่อนาอยู่ อ่า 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 อ่าเออเออเออเอา เร็ว อ่า อ่าเนี่ย อ่า อร่อยกับสุดของมัน
เครื่องซักผ้า
อ่า อ่า โอ้ตั้งกลางวันการเมือง ลืม โอ้ บอกเป็นที่
บอเป็นเดินเรื่อยไม่หยุดเลย ฝนก็ตก ต้องให้อยู่ใต้ถุนบ้านแล้วเดินไม่ได้หยุด
ไม่ขายเลย ถ้าจะจ่าย ให้อม น้ำหมูกวักนี่น้ำ บุญ เอาไปช่วยให้ข้าว เลย ไม่บอกอะไร อะไร
ไปเลย
อ้าวผมมา
แล่งกับใครอ่ะ นั่นน่ะยังไม่เห็นมีคน แล่งกับใครอ่ะ
ฮะ
แล่งกับใคร
แล้วก็ส่งผม
ในสมพงษ์เหรอไม่มีสมพงษ์ตาย7-8 ปีแล้ว
นก
สมพงษ์มายับเป็นไม่สมพงษ์ตายแล้ว
เอาคุณยกคุณ ผมฟังผม เพิ่งลงบอกช่วย
ไม่ต้องลงก่อนฝนตกอยู่เลย
ว่าไว้กินข้าวคือ
กินเร็วเด็กเดียวเพิ่งกินนี่ไม่ถึงชั่วโมงที
ถ้ากินเพื่อมันเป็นข้าวเคย
กินเร็วแล้วเป็นคนเอาให้เองนี่เคี้ยวกล่าว เคี้ยวกว่าไม่กินที
เคี้ยวไปแล้วเรื่องกินข้าว
เดี๋ยวเพิ่งกิน
เสือขวา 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 เสือ เสือเสือเก่าก็ เนื้อ เข้าว่า พวกเร็ว ยกมือไหว้ พวกลุก ยกมือไหว้ กระทึก ไม่ไหวแล้ว เขาไปกิน ว่าเขาไปอยู่ เอา